สวัสดีค่ะ หลังจากวันนี้นะคะ พี่ไปตลาดแล้วก็ไปได้หน่อไม้สดมาสองหน่อ ก็เลยจะมาชวนทำแกงกะทิหน่อไม้สดกันค่ะ วัตถุดิบนะคะ ที่จะช่วยเซฟกระเป๋าตังค์ใบน้อยๆของเราเนี่ยให้อยู่รอดจนถึงสิ้นเดือน ก็ได้แก่โครงไก่ อันนี้ขาดไม่ได้ กะทิ โหระพา พริกแกง พริกขี้หนู แล้วก็หน่อไม้สดค่ะ หน่อไม้สดเนี่ยนะคะ จะมีรสเฝื่อนเวลาเราเอามาทำอาหาร แต่บางคนเขาก็กินได้นะ แต่กับพี่ พี่ว่ามันจะออกแบบขมๆหน่อย พี่ก็จะแก้โดยการที่ว่าเอาหน่อไม้เนี่ยไปต้ม แล้วก็ทิ้งน้ำสักน้ำหนึ่ง แล้วก็ค่อยเอามาทำอาหาร มันก็จะช่วยลดความเฝื่อนลงไปได้บ้าง จากนั้นนะคะ เราก็จะมาตั้งกระทะรวนไก่เหมือนเดิมค่ะ เวลารวนไก่นะคะ เราจะไม่ใช้ไฟแรง เพราะถ้าไฟแรงเนี่ยไก่มันก็จะแห้งเหนียว เวลาเคี้ยวอ่ะมันก็จะไม่อร่อยนะคะ แถมก็ยังจะเป็นปัญหากับผู้ที่ใส่ฟันปลอมด้วยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาผัดพริกแกงกันค่ะ โดยการที่เอาหัวกะทิเนี่ยไปตั้งไฟ พอหัวกะทิเดือด เราก็จะเอาพริกแกงเผ็ดที่เราเตรียมไว้เนี่ยลงไปผัดให้หอมสักพักหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาโครงไก่ที่เรารวนไว้เนี่ยลงไปคลุกนะคะ คลุกกับพริกแกง เพราะว่ามันจะซึมเข้าไปในเนื้อไก่นะ พอกินแล้วพี่ว่ามันอร่อยอ่ะ แล้วก็เติมหางกะทิลงไป ตั้งไฟรอให้น้ำเดือด พอเดือดเสร็จปุ๊บ เราก็จะเอาหน่อไม้ที่เราต้มเอาไว้เนี่ยใส่ลงไปได้เลยนะ พี่ซื้อมาสองหน่อเนี่ย ถือว่าได้เยอะเลยล่ะ แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบเลย ก็จะมีชูรสตัดด้วยน้ำตาลนิดหน่อย น้ำปลา ใครชอบรสไหนก็ปรุงไปได้ อย่างเมนูเนี้ยพี่คิดว่าน่าจะเก็บไว้กินได้หลายวันนะ เพราะว่าเราใช้กะทิกล่อง กะทิกล่องเนี่ยเวลาทำแกงเผ็ดเนี่ยก็จะอยู่ได้นานหน่อยไม่เหมือนกะทิสดนะเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมคะ พี่ก็จะใส่เกลือทุกครั้ง เพราะว่าเกลือเนี่ยมันจะช่วยควบคุมรสน่ะ มันจะดูเหมือนกลมกล่อมยิ่งขึ้นนะเวลากินน่ะ โหระพาก็จะเป็นอันดับท้ายสุด แล้วก็ตามด้วยพริกขี้หนูค่ะ ขาดไม่ได้ก็คือลูกโดด เวลาใส่ไปเนี่ยนะ เวลาเรากินกัดทีนึงเนี่ยน้ำตาร่วงเลยทีเดียว แค่นี้แหละเสร็จละ เห็นไหมคะ เป็นเมนูง่ายๆสบายกระเป๋าเนาะ ซึ่งก็จะเก็บไว้กินได้หลายวันเลยล่ะ พอเอามาใส่หม้อแล้วก็ดูเยอะเหมือนกันนะ จากนั้นนะคะ เราก็จะตั้งทิ้งไว้ให้เย็น แล้วก็แบ่งใส่กระปุก ใส่ถุง แล้วก็ไปแช่ช่องฟรีซเอาไว้ เวลาจะกินเนี่ย เราก็เอาออกมาแช่น้ำ พอน้ำแข็งละลาย แล้วก็ไปตั้งให้เดือด ก็นำมากินได้ละ ของอร่อยเนี่ยจะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ แทะกันเพลินเลยทีเดียว นี่แหละค่ะ อีกหนึ่งเมนูที่จะช่วยเซฟกระเป๋าใบน้อยๆของเราประคองให้จนถึงสิ้นเดือนกันได้ จบไปอีกหนึ่งเมนูนะคะ ในยุคที่เราต้องรอด ช่วยกันประคับประคองไปนะ แล้วเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีจ้า